ไป ลุ้นเบิ่งปลา กระโป้ยังบ่ตั้งไว้บน
เย็นนะ น้ำเย็น
ที่ตัวเดียวด้วยกันน่ะ
โทรศัพท์คิงไปไหน โทรหายังบ่เห็น
ฮะ
โทรศัพท์คิงอ่ะ
คุณบอก
เอาขึ้นสูง ขึ้นสูง เอาไว้บนหมดเลย
โอ้ ไปวะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวก่อน เอาลงได้
ลึกลึก
ปลายัง ปลานิล
กำได้
จับไม้ไว้ เดี๋ยวนั่นมันต้องไล่เอากลางใหม่นั่นน่ะ
แล้วเอาไปแกะให้บุ้งมั้งอะ
มาก็เอาตัวนั้นมากลางพุ่น ต้องไล่ ไล่ ไล่
ไปลากไปกลาง
ลากเอาส้นมันไป
อยู่ก็พักแล้วเฮ้ยอะ ลากว่ะ
มาปลด
น้ำขึ้นนะขนาดแหละ ลึกขนาดแหละ
เออ
เอาเด้อ
นี่
ใหญ่ ยอด
ย่อยอยู่แล้วนะ เขาได้ตัวย่อแล้วนะ
ผมถึงได้ 4 เซนเนาะ
สี่
ลูดไปข้างหน้าเลย
มันหวานนักเนี่ย เออ กวมพุดนะกะ
โอ้ ช่างมัน ลูดไปเลยกะ มันถอยออกได้ป่ะ ลูดให้มันไปทาง เออฮะ ลูดที่ใต้ท้องมันก่อน
เฮ้ย
เออ ไปถึงสูง
สะดุ้งว่ะ
กลัวปลายังไงเนี่ย ไอ้นี่
เบิ่งสูง
จับมันมั่น กำตัวปลามันมั่น สำคัญที่ตัวปลานะ
บีบมันเลย
บีบนะ
ดึงที่ใต้ท้องมันออกมา ดึงลวด ดึง เออ ดึงไป
แจ้งไง
ดึง
เดี๋ยวบอลแน่นอน
ดึงถอยมาเงี้ย เออ ลูดถอย ลูดไป ลูดใต้ท้องมันก่อน ลูดใต้ท้องมันด้วย เออ ลูดมา ลูดมา
แปะ ลูดท้องเนี่ย
เออ
เออ ท้องยังมาปล่อยแล้ว
วาง วาง วาง
เนี่ย หูขี้มีนะ
เอาโป้ขึ้นมา เพชร เอานี่กลางไปใหม่ มันเกาะพักดีๆ ปลดหญ้าออกเลยเพชรฮะ
ขึ้นแปมรอบ
มันให้ลอดพื้นมันสั้น
มาซ่อนในที่ถึงรถพื้นเออ
ดึงมาตึงๆ เพชร เพชรดึงมาปักเลย
เดี๋ยวดึงไว้ เดี๋ยวก่อน แม่แหนมก่อน
อยู่บนเนี่ยก่อนอะ ดึงส้นมันมา เอามาเอียงมานี่ อันนั้นนี่ยุ่งแน่นอนนะ
มายุ่ง
ยุ่งงานเนี้ย
นี่อย่าเอาไปทางหญ้า เออ เดินมาพี่ก่อน เดินมาพี่ก่อน
เลิก
เออ
โก้ที่นี่ก่อนเนี่ย อืมเดี๋ยวจะ โอ้ย
ตัวน้ำอ่ะมันรูดตัวน้ำอ่ะ
เพชร ยืดออกไป ยืดออกไป
เนี่ยแหละไม่หน
เกาะดี เรื่องที่เกาะเนี่ยมันให้เอากลางโล่งๆ
นี่ตัวนี่ตัว
เพชรปักไว้ ตึงๆเดี๋ยวเอาปลาลงห้างก่อนเดี๋ยวค่อยแปลงไปเอาปดปลาตอนนั้นก่อน
โอ้ นี่หน่อยเดี๋ยวปล่อย
เอาลากเข้าทางฝั่ง
ไหม
ข้ามไปทางพุ่นเพชร
มันนักแปะเนี่ยมันจบอ่ะ
จะแย่งกันก็
ตัวเดิมแล้วก็ฮะ ผมหอยไหมเนี่ยฮะ เฮ้ย อีปู
โอ้
เอาหมด ปูนะมันยุ่งกันนานเลยแหละถ้ามันได้เกาะ
เดี๋ยวแหละแปะบ่
ก็จะล่ามั้งอะ
เดี๋ยวแหละมือ
เฮ้ยเว้ย มันแรงอ่ะแต่ต้องตอนกลางวันต้องใส่ลาบไว้มันแรงมาเอาใจอีกแล้วก็
เดี๋ยวมือได้
ไม่เป็นลาบ
เอาปูให้ลุงลองเอากีบ
เนี่ย
หอยแบบ
ปุดลงอ่ะ
แต่นั่นนะกะที่มันหลุดนะกะ
เดี๋ยวจะถอดเกลือเสื้อ
ถอดไปพี่มาถอดพี่ หาจบ
อ่ะจบจบ จบ
มันได้ลาบ ตัวหนึ่งเลยมีในบ้านนั่น
แล้วถ้ากล้องนะ
มันใหญ่ อยู่ใต้ท่อนะ4-5 ตัว
มันโตนะ
แล้วนี่ฝานี่ของไผ่เมื่อไหร่แดงๆนะ
ใช่ยัง
ฝายานะเพชรมาทางเพชรอะมาพี่อะมาพี่อะ
ฮะ
เดี๋ยว
ลุงเนี่ย
หวานคูณก่อน <laughs> เนี่ย เดี๋ยวแพ้ มันนักป่าตัวนี้
นี่มันอยู่ทางฝั่งอ่ะ ก็เพชรเดินมาพี่อยู่บนฝั่งพี่ปวดปลาลงไปอย่าง ไอ้เนี่ย
เออทีนี้ละ เอาขึ้นเรือไปดีป่ะ เสียดายนะ
แล้วเห็นแล้ว
ไปโวยมันบ่ถึงจะลากมาไงยังลงไปยืนนั่นน่ะเอา
อันปวดพวกเกิน
โป้ไป
ปวดพวกเกินมันยากนะตัวนี้พอมันบอกนะ
บ่ยากบ่ยากปวดบ่ยาก
เชียร์โป้มาใกล้ๆ
ตั้งมันๆเอาไปตั้งใกล้ๆปลาโป้อะ
ต้องมันแต่
เออยิบปากวะ
ไอ้กับใครมันลอมดีอ่ะ
ใส่นั่นนี่เลย
ดึงลูดหัวมันออกมาเลย
ใส่นั่นนี่เลย แล้วก็ปุดมาหั่นเลย
ลูดหัวมันไป
เอาเลย
ลูดไป
มันตีตี ต้องมันนะ ยิ่งหูดต้องระหัวมันมาเลยกัน
ฮอตแน่นก็
ใส่โป้กัน
มีกำมันมั่นนี่ไปสะดุ้งนี่หยัง
ใส่โป้เอาใส่โป้
ดิ้นแล้วมันรูด
มันรูด
กำปลามันมั่นกันแล้วกัน
ยักหัวมันเลยบีบหัวมาฮะ
เนี่ย
ลูดไป
มาวัดมันหวานด้วยนี่ขี้ได้หมุนมาเกินนี่หวานหมดละ ไม่
ปวดได้ปะ
แต่ตอนนี้ไม่ได้พอแล้วนะ
ฮอตแน่นก่อนก็แต่นะ
ปลาดิ้นแล้วไปวางกับรุดลงน้ำไปได้กิน
กลัวมันปากไม่เคยโดนปากละ
ปลานี่มันจะปักมันจะเหมือนปลานิล
เขาเกลียดอ่อนขนาดแบบว่า ตัวไม่เยอะละ
ปลาเนี่ยที่เขาไปทำปลาส้มนะเนี่ย
มาหูกันเด้อ
ปลาเนี่ย
ไปที่สุกนะ
ฮัดเลือดบ่ออกก็ได้
ลูดไปข้างหลังเรื่อยๆลูดไปเรื่อยๆมันก็ปากทางปากก่อนวะ เอาลูดไปลูดถอยไป
ปล่อยตูบลมเนี่ยฮะ
ดมหนู เอาหนูไปฝังไว้มันก็โคตรขึ้นมาเหมือนเดิมแหละ มันค้างหนูมัน กี้มันยังเหม็นนี่ยังไปผ่อมันโคตรหนูขึ้นมาไว้เหมือนเดิมอ่ะ ถ้ามันหูกลิ่นอย่างเงี้ยมันดีมันซ่อหา ไอ้ดำไปไหนดำไปหาสาวแล้วก็
ดำเอสาว
น้ำข้นขึ้นนักอ่ะ น้ำข้นขึ้นนะ
น้ำมาเมื่อเช้านี้
น้ำมาละคืนเนาะ
กำปลามันมั่นกันแล้วกันห้ามสะมันดิ้นก็ปล่อยมันดิ้นปลานี่มันจะปัก
ที่ต้องบีบหัวมัน
เอาลูดไป วางโป้ขึ้นมาก่อนโป้มาก่อน
ลองได้นะ
ลุงลังเดี๋ยวบ่ได้กินปลา
หัว ที่หัวแกรู้แล้วเหรอ
โอ้เราบ้านรู้ที่จะได้ปะ
จะได้ไง
แต่ว่าตัวใหญ่กว่าตัวนี้อีกนะเนี่ย
เนี่ยน้ำบองแต่ โอ้ได้รีดเดี๋ยวพอ
น้ำคาวมัน เอาวางลงดีๆ เอาปากไม้เลย
จะปูเนี่ยนะ
ปดปูคว้างเลย
เอาไปตัวเอาหมดละ
ก่อนนะก็ปดเอามาใส่โป้อะปูอะเอาหมูนะเอาไปปิ้ง
เดี๋ยว อันนี้หลุด
กินกับส้มตำเดี๋ยวตำส้มตำ
มันก็ติดมีอะ
เอาปดปูก่อนค่ะหาขามัน
มันก็ติดมีอะ
มีก่ะ
มีอะ
มันเตรียมเครื่องมาหมดแล้ว ก็เอาปดปูก่อน
ปูเดียว
ลืมมองยามก็น้ำมันเลิกอ่ะ
น้ำมันขึ้น
หัวยากอ่ะ
ฮักแห้งฮักแท้ ไม่กูละเนาะ
เนี่ยอันเนี้ยมันจะยุ่ง
นายยุ่ง
บอกว่าปักดีๆปักดีๆ เป็นอย่างเงี้ย เอาเนี่ยมาเค้กลอยมา
หัวไปไหน
ลากมาฟังก่อน ท่อน่ะเวลาน้ำดิ้นน่ะมันกวางแล้วมันจะรุดเลยแหละบอกเอาไม้มันฟังนั่นน่ะ ปลามันจะตีสกามก็หายตัวเนี้ย
ละละละไม่มีนี่
นั่นน่ะเอาแรงเป็นบันไดอ่ะ
กองแล้ว ป๋า
ตีละ มันก็มันดึงอันนี้ออกมาดิน
ย่อยนี่
มุดลงไป ไม้มัน ตีนเกาะออก จ้อนหนูกับไอ้ตุ่ม
นี่ หวานแน่เดี๋ยวเกิน
ดึงหญ้าไง
มันว่ายนี่แผล
ว่ายเดี๋ยวไปค้ำอีก
โอ้ ดีน้อยหน่อย <laughs> ดีนี่พูดนี่
ยี่มาจับกล้องอ่ะ แล้วล่ะโป้ไหมพี่
หม้อเจ้าในปู่ตัวนั้น
เอาหายลงดีๆ
แมวแล้วแมวแล้ว แมวหัวป๋า สวกขนาดนั้นตัวนั้น
หาย
ป๋าได้นะกะ ฮะสองตัว
สองตัวสองตัวตัวใหญ่เลย
ตัวย่อยตัวย่อย เอาไปร้อนบนหมดเลย นักป๋า
เอาส้นมา ไอปลา โอ้อันนี้ปลาตอง ปลาตองอย่างใหญ่เลย
ไปเลย
หาปลาได้ลาบแน่เอา
ปูยัง เย็นมาแล้วก็เย็นละ
หัวด้วน
ให้รูดเนี่ย
เว้ยรู้อีกแล้วรู้แล้วปักไม้ไหม
ให้เงี้ย โจ้งไปกลางเลย
มันปักบดีตักเตื้อนะไอ้เพชรนะ
ลุงลองมา
มันรู้แล้วมันยุ่งเนี่ยเห็นว่าเนี่ยมันยุ่งเลยเนี่ย
ปากดีก็เถอะ
เดี๋ยวขึ้นกัน
เลิกเลยแบกเลย
เลิกกันแล้วแหละ
ขึ้นมาจับไอ้ นี่มันเกาะแท้เกาะว่า เป็นปลาเขาเรียกปลาอย่างปลาอีซบเนาะที่เขาทำปลาส้มเนี่ย
ตุ๊บ
หายนี่ยุ่งแน่นอน
ตัวไหม
ยุ่งเอาหัวมันไหม เมื่อกี้มันจะยุ่ง
ปัก
ตะง่ายไหมป่ะเนี่ย
นี่นะปลาตองอ่ะ ที่เขาไปลาบราคาแพงๆคือปลาตองนะถ่ายที่ปลาต้องถ่ายลงปลา
โอ้ลองเลยก็ ขี้ปืกอะ
มันเลย ต้องจับให้มันสั่น ปลามันนะปลาดิ้นหลุด
ที่มีอย่าปากอย่านะ
มีละนอกจากปลานิลละ
ก็บอกเลยนะปลาใหญ่มันมี หัวมุมเลยกะ
ปลาตองนี่เอามาปล่อยจะไหลแหละ แต่ถ้ามันมีจุดที่เป็นจุดอ่ะเอาเลี้ยง ใส่ตู้อ่ะ
มาตู้มาตู้ละ
มันก็ตัวใหญ่ หาที่ปลา ตรงนี้มันจะมีหนามก็นี่
ถ้าติดใหม่กันนะ ติดเขี้ยวพร้อม
ถ่ายปลาในโป้เนี่ย
งามเงา
ตองปลาตอง
ไปนี่นะไปยัง
เนี่ย
เดี๋ยวตื่นกัน ผมไปตามไม่ดู
ก็ดึงไปนักมันจะเกาะนักอะ ต้องดึงไปนัก
ไว้ลอยก็ไว้กลางไม้บุญ
ฮะ
เอากลางไม้บุญ
ต้องเอาไม้ปักเอาเดี๋ยวโดนไม้นี่ก่อน มาหวานกันอยู่นี่หมด
อันนี้มันหวานนะจืนมานะ
ซื้อพิษแบบ มันว่าให้ซื้อหายอย่างก่อนที่เพิ่นว่าเมื่อวานเลย
ให้แต่แคบ พี่จอย
หายกรรมหรือหายอย่างเนี้ย
ตื่นมาแล้ว
นี่ไหนล่ะ
ไอ้เบื่อฮะ ตึงๆนะแบ๊ หลังมันปะ โอ้แต่
ถ้าทำถูกหายก็อย่างเงี้ยกะ ถ้าทำถูกวิธีมันก็ บ่ขาด
เออ
ตัวนี้ตีแต่เมื่อคืนแน่ตายแล้วนี่
แข่งดึกๆนี่
ถ้าดึงไปต้องดึงที่มีหญ้านะถ้าไปเกาะมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ เป็นเรื่องเป็นราว หัวมันน้อยตัวมันใหญ่ปลานี่
โอเคมั้ยนะ เนี่ย ถ้าปูนกะ เป็นไงมันบอลกันเนี่ย
ใส่ทางพวกนั้นฮะ มันเกาะอันนี้มัน ตัวปลา ตีนวัน พี่เอาไม้มาปักนี่อันหนึ่งไม้ฮะนอนฮะไป ปักให้มันลอยอ่ะ ไม้มาก่อน
เออรุดแห่ไอ้โซ่เอ้ยเอ้ย
ไป
ฟองเนาะ
จบ
โอ้บทเด็กกินน้องอะ <laughs> แล้วเกิดอะไรเป็น ไปไหนเบ้อ
อ๋อลาบละ เอาลาบเอาลาบ
แต่นี่เหมือนเปิ้นที่เอาเย็บปลาส้ม
กี้ได้ปลาเพิ่มอีกแล้ว
ตอนนั้นโดดมันไหลมันเดินแอบไล่ปูนไหม ไล่ปูนหนึ่งอะ
ไล่เลย
ไล่แล้วมันถึงไหมตีแพ็คปูนตีแพ็คนะ
ไอ้ปอมาปะ
ปูนมันไกลแล้ว
ตอนแรกกำลังโทร
บอกไปเอาห่วงยางนะกัน
โอ้ก็จองวะ เดี๋ยวขนมเส้นย่อง
ปลาครับ ลาบละ
ลาบอยู่เลยแค่
รู้มาตั้งมาแบบตั้งมาว่ามีไหน
ไหน
ไหน
ไม่ใช่ปอ
เลย
มีมันอยู่บ้านมันมีเน็ต
มีไอ้ยังมึง
บอลแวะไปเอายาง
ผู้พัน เวลาหาติวไว้นะแหลมชอบอยู่ในโม่งเต้หาติวนะ
อันนี้หอยอ่ะ
ก็มันนอนอยู่พื้นมันนอน
แม่น
สลี่ สลี่อะ
มันนอนอยู่พื้นเนี่ยเวลาแดดๆมันจะอยู่พื้นนะ
อยู่เตี้ยหอยตีเท่านั้น
เออ มันเป็น
ไอ้เพื่อนอะไรยะครับเตี้ยหอยตีเท่านั้น
คล้ายๆที่นอนใครที่นอนมาน่ะ มันจะแปลงไว้พื้นตรงโม่งกลางเลยละ
นี่ไงติวยะ
นี่ดำไปไหนมาดำไปหาสาวมา
น้อยขึ้นหรอปะ
ฮะ
น้อยขึ้นเต็มเลย
หาหนู
ก็เกือบมีไหนอ่ะ
เด้อ
ลงมา ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ต้องเอาไม้ฟาดอ่ะลอยแล้วเอาไม้ฟาดน้ำตั้มตั้มตั้มมันก็
บินมาเลย ดำ
ดำมาทางเพชรดำมาทางเพชร มันจะโดดลงน้ำ ไปหาเพชรไป หอยเพชร เพชรไล่ปลา เพชรเอาไม้ฟาดแบบเพชร เอาไม้ป่ะ เอาไม้ตีน้ำเนี่ย
มือทุ่มแล้วกัน
มันดังค่อยอ่ะ ถ้าไม้ฟาดมันไง ปลาจะนอนอยู่ตรงกลางอ่ะที่ลึกที่สุดอ่ะที่มันจะนอนอ่ะแปลงนอนอ่ะ ตูบไล่หนูแล้ว
ตูบพ่อ
ปุ่นที่เก่ามากอ่ะตูบไล่หนูแล้วตูบเห็นหนูแล้ว ตูบไล่หนูแล้ว เห็นไหมเห็นไหม ตูบไล่หนูแล้ว ตูบไล่หนูเก่งแล้ว ดำไล่หนูลัดหนูเลย เห็นไหมเห็นไหม ไปไล่หนูตัวน้องแหละพวกน้องไล่หนูพวกไอ้ดำอ่ะ ไปหาแต่สาวน่ะน้องไล่หนูคนเดียวยังไง หนูตูบไล่หนูคนน่ะ งู
ฮะ
โดดลงน้ำวะ
เดี๋ยววะ
งู ท่อขึ้นมา ยังไงนี่
อย่า ไม่ไงเลยวะ
งูสิงโดดลงไอ้ตูบไล่งูโดดลงน้ำ
ลุงล่างอะไรน้ำคาเดี๋ยวคุณ
กล้องบินเลย
ถูกว่าไอ้กำลังไล่ปลา ไล่งูลงน้ำน่ะ
งูอ่ะ
เอ้ยตูบ
ไม่กี่ลง
งูโดดลงน้ำเนี่ย ก็ว่ามันไล่ไงไอ้ตูบไล่งู ฮะ ไอ้ตูบไล่งูสิงอะตูบใช่ป่ะ ฮะ
ไอ้ตุ๊กไล่งู ลงน้ำไอ้เพชร
เห็นป่ะ
งูสิงจ้ะ
ถูก
ลงไม่ลงอ่ะ
ลงแล้ว งูจะเล่นน้ำแล้ว
มันขึ้นฝั่งแล้วมันอยู่เจ้าเมินงูอยู่น้ำบ่เมินแล้วมันขึ้นแล้วกะ ไอ้เพชรได้ท่อมาเอาท่อเลย มันขึ้นไปฝั่งพุ้นแล้ว
พระเจ้าเดี๋ยวมาตั้งเท่าไหร่
น้ำนี่มันไล่ตัวน้องอ่ะ มันนึกว่าหนูมันไล่เป็นงูสดลงน้ำอ่ะมันได้ยิน
ได้ยินเสียงกระโดดลงน้ำตกเลย
แล้วมันขึ้นน้ำเวยขนาดเลยกี้นี่ กี้ยังขึ้นยากมันแต่กี้ยังขึ้นน้ำเวย
ลองงูนะมันเลื้อยไปแต่มันนะ
มันขึ้นฝั่งแล้ว
มันเลื้อยไปแต่มันแล้วนะ
มันขึ้นฝั่งทางพ้น
แล้วคืออะไรงูสิงแห่ดำน้ำพอแล้วเหรอ
กูหันช่วงหางมันประมาณสักแขนนี่ก็ตุ๊บลงในช่วงหัวมันลงก่อน เพราะว่าไอ้ตูบมันไล่ยัง
รู้แล้ว
มาลงมาไล่ฝั่งพี่มันขึ้นฝั่งพ้นแล้วงูอ่ะ
เดี๋ยวมันเลื้อยอ้อม
บ่อ้อมแล้วมันขึ้นฝั่งแล้วกันมันขึ้นไปฝั่งพ้นแล้ว
แล้วก็ขึ้นมาเลย
เราขึ้นแต่ละ
โอ้อิดอ่ะ
นะดึงปล่อย